ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิพามากู้ด่างร้อยครับ แช่ไว้ตั้งแต่ วานยามมื้อแลงเนาะ ไปแช่ไว้ครับยามมื้อคืนยามมื้อเช้าเราก็มากู้เนาะ ครับผม เดี๋ยวจังใดเราก็ไปลุ้นนำกันครับว่ามันจะมีตัวบ่ว่าจะหมานบ่เนาะ ด่างเราก็มี ตั้งแต่เก้าเส้นสิบเส้นสิบสี่เส้นเนาะ แต่มีอยู่หลายผืนอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับโอ้ น้ำเขียวครับพวกนี้ รู้ว่าปลามันจะติดปะเนาะ อืม เอาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วตาย <laughs> ปลานิ่นครับ โอ้ยตายเน่าปะล่ะ ฮะ ตายขึ้นอืดแล้วครับ เอาไ่ได้ครับก็ต้องปล่อยเอาไปปุ๋ยอยู่ในนี่ล่ะ นี่ไง ตัวแรกมาแล้ว ยี่สกครับ ปลายี่สก สดๆเลย นี่ครับตัวแรก ปลายี่สกเนาะ ก็ดึงดีแท้ โอ้ ตัวน้อยๆครับแต่ว่าดึงดีขนาด เอา บ่ต้องกดเลยครับหลุดเอง นี่ครับตัวที่สองยี่สกคือกัน โอ้ยน้ำเขียวแห้ง เอาครับดึงอีกแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไงครับ น่าจะมีรุ่นสองโลอยู่ครับตัวนี้ เป็นยี่สกคือกันครับ โอ้ ต้นต้องติดใหม่ๆเลยครับ ยังสดๆอยู่เลย ยังท่านได้มีห้อยซ้ำเลยเนาะ ติดใหม่ๆเลยครับ มีรุ่นสองโลครับตัวนี้ โอ้ ยกไข่เบิ้งครับ ครับ ใหญ่เยอะ ข้างไม่ ตอนเริ่มมันนะครับ ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว อ๋อ โทรศัพท์ มันถึงน้ำมันหรอ โทรศัพท์ถึงน้ำมั้งครับ มีรุ่นอีกครับตัวนึง ปลาอย่างนี้ ยี่สกเหมือนกัน เอาเอาเอาหลุด ยี่สกครับอีกตัวนึง โอ้ตัวนี้ของสายจิตจะโดนแล้วครับ เป็นห้อยเลยเนาะ นี่ครับ เฮ้ย โอเมนนวลจันทร์ครับตัวนี้ ตัวนี้นวลจันทร์เนาะ มีปลานิ่นครับ ปลานิ่นอีกก็ ปลานิ่นครับ โดนดีพ่อเชื่อเนาะปลานิ่น ปกติด่างร้อยก็จะถือแต่ปลานิ่นครับแต่ว่าปีนี้ปลานิ่นมันหน่อยเนาะ ปลานิ่นมันหน่อยมันก็เลยถือปลา ยี่สกปลานวลจันทร์แทนครับ อืม โอ้ตายครับ นวลจันทร์ ตายได้เอาได้อยู่เพิ่งตาย นวลจันทร์ครับตัวนี้ โอ้ นวลจันทร์ครับ โรติดแน่นตัวนี้ นวลจันทร์นวลจันทร์โอ้แห้งหลาย โอ้ดิ้นดิ้น อืม บนยอมครับ พันยังดีเลย พันดีครับตัวนี้ เดี๋ยวออกทั้งหัวเลยอุ้ย ติดดีครับตัวนี้ นี่ครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ ตัวโลกลัวอยู่ครับ ใส่โลกลัวอยู่เนาะ ถือว่าตัวใหญ่เติบครับ อืม ที่ได้ละ เสียงดังแคกแคก มันมันขาดหลบไปหรอบ่ อยู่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  ยังอยู่ยังอยู่ นะครับอันนี้ยี่สก ยี่สกครับตัวนี้ ยี่สกครับ โอ้ว่าเป็นปลาโอ้ปลา โอ้ โอ้ โอ้ดึงเข้าไปดึงเข้าไป อืม อีกตัวหนึงครับติดใกล้ๆกันเนาะ ที่ช่วงทุ่นพอดีครับ ยี่สกครับ ว่าผลงานใช้ได้ครับ โอ้โห โอ้มีแต่ตัวสดๆเลย ลุ้นเก้าเซนกัน มาแล้วครับตัวแรก นวลจันทร์ครับตัวนี้ ใส่เครื่องโล่ได้ยี่หรอกตัวนี้ ตัวบนใหญ่ครับนะ นวลจันทร์ไปแล้ว ก็พันพันลงเนี่ยโอ้ ติดคู่ครับ มีกันนวลจันทร์นะ ใส่มานับกันครับกับตัวหนึ่ง นวลจันทร์ครับ อ๋อ ด่างเขาแกะที่หลัง ด่างขั้นเลย โอ้ นึกว่าจะนึกว่าจะบ่ดิ้น โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวนี้ สองโลได้อยู่หรอก นึกว่าจะบ่ดิ้นครับ จะลอยลงลงลง ไม่ได้ครับ ได้ดิ้น โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่ครับใส่สองโลดอกนวลจันทร์ครับ โอ้น้ำกระจาย อืม นี่ครับตัวนี้ น้ำกระจาย ยี่สกครับ ยี่สก อืม ปลานิลครับ อ้าวปลานิลตัวที่สองแล้ว ปลานิลครับ ดิ้นแล้วครับ อีกหนึ่งตัวข้างหน้า ทำยูเดอร์ เอ้า ตักเอาครับ ปลานี้บ่ไว้ใจมันมันแห้งหลาย อันนี้นวลจันทร์ครับ ตัวโลกวัวดอกตัวนี้ ตัวงามครับนวลจันทร์ ติดใหม่ๆอยู่ครับ ติดใหม่ๆอยู่เนาะ ดีครับดิ้นบ่ค่อยดิ้นปานใด เอาครับบัดนี้เป็นด่างใหญ่เนาะด่างสิบสี่เส้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าสิมีปลาใหญ่ติดบ่เนาะ ลองมาลุ้นเบิ่งครับ เป็นตัวใหญ่แล้วบาดนี้ ครับผม ก็ยามด่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับ นี่ครับผลงานเฮามื้อนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ น่าจะถึงสิบโลอยู่ดอก แต่เฉพาะตัวยี่สกตัวนี้ก็ สองโลกว่าแหละครับคิดว่าอันนี้ก็น่าจะสองโลอยู่นวลจันทร์ครับอันนี้นวลจันทร์เนาะ อันนี้นวลจันทร์ครับตัวนี้ตัวนี้ยี่สกครับ มันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็บ่คือกันเนาะ นวลจันทร์มันสิออกตัวขาวๆ แต่ว่ายี่สกตัวดำๆแต่ว่าตัว สีหนากว่านวลจันทร์สิตัวยาวกว่าเนาะ ปากก็บ่คือกันครับ ปากมันจะ ปากยี่สกมันจะงำๆลงจักหน่อยเนาะ นวลจันทร์มันออกจากตรงๆเนาะ ครับ ถ้าบ่สังเกตอาจจะคิดว่าเป็นปลาชนิดเดียวกันเนาะบ่แม่นครับ ครับผม จังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ จังใดเฮาก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดไปด้วยบรรยากาศตอนสายๆครับผม จังใดก็พ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ